มื้อนี้ผมมีหยังเฮ็ดครับเดี๋ยวเฮามารื้อประตูหน้าต่างเล่นกันนะตามที่เคยบอกไว้ว่าผมสิเปลี่ยนประตูหน้าต่างเปลี่ยนประตูหน้าต่างแบบ บ่เปลี่ยนบ่บ่กรีดวงกบออกบ่ให้มันเป็นฝุ่นบ่ให้มันเป็นไงเดี๋ยวมื้อนี้ผมเรียกใช้บริการของ เอ เอส จี นะเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าเพิ่นสิแก้แบบใดแบบแบบผมบ่ให้กรีดอะ เพราะว่ามันสิฝุ่นมันจะไงโอเคไปดูกัน ตามตามเป้าหมายที่ข่อยต้องการก็คือว่ามันเป็นงานแก้ที่บ่ให้กรีด บ่ให้กรีดวงกบอะนะ วันนี้แกถอดเฟรมออกแล้วอันนี้อันนี้อันเดิมนะถอดเฟรมเก่าออกอันนี้คือประตูเดี๋ยวพาดูประตูก่อนค่อยไปดูหน้าต่างตอนนี้กำลังประกอบกำลังประกอบชิ้นใหม่อยู่อลูมิเนียมประตูหน้าต่างใหม่เนี่ยนะครับมีความหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะส่วนกระจกก็คือหนาอยู่ที่หกมิล ตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกระบบ hollow เนาะ hollow ก็คือ
กันน้ำ
กันน้ำ
ครับผม
กันน้ำเก็บเสียงได้ดีซับเสียงได้ดี
กันกระพือกันบานยก
และ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยกออกบ่ได้ จังไดก็ยกออกบ่ได้นะอืมมักจังเสียไหม เออบ่แม่นยางมายกออกไปโลดมันก็เข้าเฮียนได้โลดเนาะ <laughs> อันนี้คือยกออกบ่ได้โอเค อันนี้เป็นบานเดิมนะที่มันสามารถยกออกได้เลย ช่างยกเลย ยกออกยังไง ยกออก ครับ
ดึงเลยอ่ะยกมา
เอ้า สมมติขี่ขโมยมา ฮึบ อ่า เอา นี่ออกแบบนี้เลย โคตรเท่อะ โอ้ <laughs> อันนี้ของเดิมนะ โอเค อันนี้คือจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับแบบแบบติดตั้งครับกับแบบนี้นะไม่ได้โจมตีคณะโอเคนะให้ดูเป็นสาระนะอ่ามาดูของส่วนหน้าต่างนะหน้าต่างนี่แกจะแกะ แกะข้างล่างนี่ออกหมดเลยนะไม่ได้แกะออกแค่เฟรมนะแกะออกทั้งหมดเลย โดยที่ไม่ต้องกรีดอันนี้แกก็พยายามกรีดเฟรมข้างบนออก นี่คือวิธีเอาเฟรมออกนะตามใจลูกค้าเอาอืม นี่ อันนี้คือเอาคัตเตอร์กรีดแล้ว แล้วค่อยๆม้วนออกม้วนออกคืองื้อขาดเครื่องแล้วบัดนี้ ม้วนไหมนะบัดนี้ <laughs> ใจแกแกอยากกรีดออกกรีดออกให้หมดเลย แต่เดี๋ยวเขาบอกมันจะเป็นฝุ่นไง นี่วิธีเลาะเฟรมออกนะหมุนออกติ้วติ้วติ้วอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยสิ่งที่ต้องการเลยคือแต่งขอบปูนให้มันเสมอ ให้เสมอครับ กระเบื้องตัวเนี้ย นะบ่แม่นเห็นมันนูนขึ้นมาอย่างนี้นะอันนี้แกซอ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 ให้อยู่ เออเป็นได้ทุกอย่างแล้วนะเห็นไหม <laughs> พอถอดเฟรมเก่าออกแล้วก็ยกเขาง่ายๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยแกยิ่งใส่สีมุมปั๊บแกก็ยกไปครอบกันเลยเออเขาทาเว้ยง่ายดี บ่ต้องกรีดตามลูกค้าต้องการ สรุปงาน เอ เอส จี นะครับ ปิดสนิทเงียบกิ๊บ กันน้ำซับเสียงที่สำคัญบ่โยกบ่คอน เออโยกบอกเว้ย แน่นเลยวะ <laughs> โยกบอกตัว <laughs> พีคที่สุดเลยคือตอนล็อกประตูนะเข้ามา ฮึบฮึบ เอ๊ะเออเขาทาไหมเวลาปลดล็อกอะ ฮึบเปิดเอ้ยเขาทาเว้ย <laughs> อันนี้คือระบบพอยล็อกสองจุดนะ นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง จะบติดตรงกลางนะ ล่างบน หน้าต่างก็เช่นกัน
เนี่ยนะอ่าล็อกเห็นไหมแน่น แน่น
โอเค
แล้วก็เวลานี้ปั๊บอ่า <coughs> ยกให้ดู ฮะยกบานไม่ขึ้นอ่า
โอเค สำหรับ เอ เอส จี นะครับ เอ เอส จี อลูมิเนียมเนี่ยมีทั่วประเทศเลยนะมีทุกสาขาทั่วประเทศส่วนใครอยากอยากได้สาขาสอยดาวนี่พี่ย่าแกอยู่สาขาสอยดาว
ครับผม
ติดต่อพี่ย่าไปได้เบอร์ตามนั่นแหละสาขาสอยดาวนะ
ครับผม ครับผม
เออ
ครับยินดีครับ
เออ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อกันไม่ได้รับรีวิวอะไรทั้งสิ้นแค่มันดีเลยบอกต่อนะโอเคลงโต จวด